โอเคครับ เรากลับกันมาแล้วนะครับ กับ Dead Space EP 2 นะครับ ก็คลิปแล้วถ้าไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรนะ แต่เราก็อัดไปแล้วละกัน <laughs> ผมอยากอัดนะ เกมเนี้ย ก็ มีรีเมคแล้วใช่ไหม แต่น่าเล่นเหมือนกันนะรีเมคอะ แต่ราคานี่เอาเรื่องอยู่นะครับ พันสองพันเลยเนาะ แล้วเราก็ใกล้จะได้สู้กับบอสแล้วล่ะ โอ้ โอเค มา ต่อกันเลยดีกว่า เฮ้ยตายยากจังวะ เหี้ยอะไรแกโอ้ย เฮ้ยขาดทักทีดิวะ ขากูจะขาดแทนแล้วโอ้ เฮ้ยตายตายได้แล้ว ตายยัง <laughs> มันจะกระเด็น ไปไหนนักหนาวะเป็นอะไรกับการกระเด็นเนี่ยฮะ
Jesus, that thing was angry. I'm out of the hospital.
บอกไว้เลยกระเด็น
Okay, the tram station is just beyond the apartment block.
แต่ละทีนี่ แบบ
Hang on. I need more answers. How long have I been here?
โอ้ย
3 years.
เฮ้ยทำไมไม่
Tiedemann found you floating in space near Aegis 7 and brought you here to study.
เดี๋ยว กล่อง ไม่พังสักทีเ อา
Why can't I remember anything?
The marker you found imprinted your brain with a self-replicating signal.
เอา เข้าไป ชีวิต
The longer you're awake, the more the signal spreads. It's killing you, Isaac.
กระทืบ
Tiedemann tried to keep it in check with memory suppressants.
You said you could fix it, right?
เล่นไป ไหน
Only if you reach me in time. Tram station, get moving.
ไป เราไปกันต่อดีกว่านะปล่อยมันกระเด็นไปแล้วกันนะ ไม่เป็นไรนะ อ่า ชีวิต โอเค แต่ทำไม ภาพยังสวยอยู่เลยนะครับเนี่ยผมคิดว่าภาพมันจะไม่สวยนะตอนแรกอะ ที่แบบจะมาอัดคลิปอะแต่มันใช้ได้เลยอะ คิดว่า น่าจะเละภาพเน่าๆหน่อยแต่กลับดีเฉยนะครับก็โอเคอยู่นะ Dead Space ถึงจะเป็นเกม 2011 2021 เอ้ย 2011 เลยนะครับแต่ก็ทำเกมออกมาเนี่ยโอเคยังไม่ตกยุคมากเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดเทียบกับเกมสมัยนี้ก็คงไม่ได้เรื่องแล้ว เกมสมัยนี้ไปไกลมากเลยนะครับ แล้วคอมผม GX 1660นะครับ ก็เป็นคอมสเปคกลางๆไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เกือบจะล่างแล้วล่ะกลางๆเกือบล่างแล้วล่ะ โอเค แล้วกว่าจะ ดูกระสุนกัน กว่าจะเล่นได้แต่ละเกมนี่ต้องคิดอยู่นะครับ ปรับภาพแต่ละทีหรือจะอัดคลิปนี่ก็ ถ้ามีได้คอมดีๆสักเครื่องก็ดีนะ <laughs> เอาแบบ GTX เลยอะแบบ GTX 3060อะโอ้โห เล่นได้ทุกเกมเลยนะครับ ซื้อแม่งทุกอย่างอะโปรโตคอล <laughs> โปรโตคอลก็น่าเล่นนะ แต่ก็ไม่มีตังค์นะครับ ติดอย่างเดียวเนาะ และอะไรเดินผ่านข้างหลังกูหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีหรอกมั้ง ผมจะเน้นไปทาง damage เลยแล้วกันนะครับ โอเค ขาดหนึ่งอ๋อ ผมจะเล่นแค่ ผมคิดว่าผมน่าจะเล่นแค่ปืนเดียวดีกว่าเนาะ แล้วก็พัดมาคัตเตอร์ ปืนตัดแร่ <laughs> โอเคมา ไปกันต่อดีกว่า จำได้ตรงนี้เราจะเจอเด็กนรกหรือเปล่า โอ้แล้วมาโคตรไวเลย โอ้ยแล้วต้องเดินสวนจริงๆเหรอวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะตรงนู้นอะ อ๋อไม่ใช่ ไปกันต่อดีกว่านะครับ หน้านี่ <laughs> ไป อันนี้มันทำอะไรได้อะ อ๋อ เราต้องใช้ไออ่าอันนั้นอะที่เราขายไปตอนแรกนะครับที่ได้พันกว่านะมาเปิดตรงนี้เนาะแต่เราขายไปแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว ถ้าอย่างนั้นมีอะไรข้างหลังบ้างไหมไม่มีไปก็ได้ เหี้ย เดี๋ยวผมช่วยเอง กระทืบ ถ้าสถานการณ์นี่ดูวุ่นวายเลยเนาะ เดี๋ยวก่อนที่เราเข้ามามันไม่ใช่แบบ เกิดแล้วเหรอหรือว่าอะไร อย่าบอกว่าเราต้องไปทางนู้นนะไม่เอานะ ขอไปอีกทางได้ไหม เราข้ามของอะไรไปหรือเปล่า ไป เอ้ยอย่าโผล่มานะ ขอร้องอย่างเดียวแหละ อย่าโผล่มางั้นก็บอกแล้วอย่าโผล่มาแต่ อย่านะ
Whoa, hey, hey.
แล้วทำไมเราไม่ช่วยอ่ะ ไม่เขาโดนฆ่าไปกินแล้วไอแซค มึงไม่ตกใจหรืออะไรหน่อยเลยเหรอ
Isaac! Isaac, over here! Who are you?
It's the drugs, Isaac. They gave us drugs and made us forget. But it's all coming.
I don't know what you're talking about.
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
Why are you calling me?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ย ตกใจหมดไอ้ <laughs> นี้เกือบนะ แต่ดีที่เราเล่นไอ้ตัวนั้นก่อนนะ <laughs> เล่นศพไม่นั้นเราก็คงแห้งแล้วล่ะ โอเค ไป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 ไม่รู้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  โอ้ย มันหนีอะไรอ่ะ เดี๋ยวเขา โอเค ตายแล้วไอ้เหี้ย อืม แหมมีเล่นเสียงนะเรานะ แล้วก็ผมไปดูคลิปที่แล้วมานะครับ เสียงค่อนข้างที่จะเบาเลยเนาะ แล้วก็บิวบรรยากาศที่เสียงเกมเนี่ยเบาไปหน่อย ก็ขอโทษจากคลิปที่แล้วด้วยละกันนะครับ แต่คลิปนี้ก็น่าจะปรับให้ดีขึ้นเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ห่า เอา เหี้ย ตกใจเงาตัวเอง ไปไกลๆเลย เสียงไอ้นี่ก็น่ารำคาญเหลือเกิน แล้วก็ <laughs> คิดว่าจะมีอะไรโผล่มาเลย แล้วก็ผมเปิดเสียงนี่ค่อนข้างจะดังมากๆครับ แล้วก็อาจจะตกใจบ้างนิดนึงนะ มีก็ โดนนะ เดี๋ยว อย่าโผล่มาอีกนะ โอเค ที่เดียวตายเลยเหรอ ไม่ไว้ใจนะครับจากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปที่แล้วมันไม่ยอมตายให้นะ หลอกให้เราเข้าไปใกล้แล้วก็เฉือนเรา คลิปนี้เราจะไม่ไว้ใจมันเด็ดขาดเลยนะครับ ก็โอเค มีของอะไรให้น่าสนใจไหม อ๋อ ที่เราผ่านมาตรงนู้นใช่ไหม ที่เป็นคลิปเรา แล้วก็ตรงนี้ก็ถูกปิดนะครับ ก็เราต้องมาทางนี้ โอเค ทำไมเสียงมันเดิน เสียงแบบมีอะไรรอบๆเราเลยนะ ประตูไหนจะเด้งมาอีกหรือเปล่าเนี่ย เริ่มระแวงแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวจะมาทางนี้อีกปะเนี่ย เอาเป็นว่า เรารีบไปกันดีกว่านะครับ <laughs> ไม่นั้นเดี๋ยวเราจะ
There are necromorphs everywhere.
แล้วก็ ชิดๆประตูให้ได้มากที่สุดเนาะ
Is the entire sprawl infected? How'd this happen? The marker was destroyed, Dana. I destroyed it.
You destroyed a marker, Isaac. Tiedemann built another one.
On this station? Why?
It's powerful alien technology. Tiedemann wants that power. Get to the tram. It'll take you to the Cassini Towers tram station.
Dana? Damn it.
เอาแล้วสัญญาณก็ขาดจากเข้าไปนะครับ เราถึงจุดเซฟแล้ว เดี๋ยว ทำไมมีเสียงเด็กร้องใกล้ๆวะเนี่ย เชี่ย เริ่มแปลกๆกะเสียงร้องเอ้ย เอ้ย ขวา ตกใจหมด กระสุนเหลือ25นัดแล้วอะ
Holy shit!
เอา แล้วกระจกไม่แตกเหรอวะเนี่ย ไม่ไว้ใจไอ้พวกนี้เลย โอ้ยเก็บไม่ได้อีก ของก็ขยันเต็มซะเหลือเกินนะครับเนี่ยอ๋อ <laughs> ต้อง drop อย่างเดียวแล้วสินะ โอเค drop อีกยาหนึ่งเก็บอีกยาหนึ่งโอ้ชีวิต โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไอ้ตัวนี้ไว้ก่อนดีกว่าเนาะเพื่อที่จะ โอเคเก็บมา ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยจริงจับอ่า <laughs> แหม เดี๋ยวมันจะมีอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย แล้วทำไมมันล็อกไว้ แล้วกูต้องไปทางไหน ทางไหนวะ โอเคอย่าเกิดใกล้ๆก็พอละ ถ้าเกิดใกล้ๆเนี่ยผมว่าเราแห้งกันแน่แน่ รีบกินก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราจะตายเอาเพราะอย่างนี้นะครับ โอเค ดูเหมือนน่าจะหมดแล้วนะครับ ใช่ไหมโอเคเปิดประตูเปิดแล้ว ถ้ายังไม่หมดนี่ หวาดเสียวหน่อยๆนะครับ ว่ามันจะ ว่า <laughs> ว่ามันจะระเบิดอัดหน้าแล้วหรือเปล่านะ เฮียตรงนี้ยังหลอนเลยวะเนี่ย แล้วผมเล่นตอนกลางคืนด้วยเนี่ย โน้ตแพ็กโน้ตแพ็กโน้ตแพ็ก นี่นะครับเราเจอคีย์การ์ดแล้วเออ ที่เอาไว้เปิดอะ มีอีกเปล่า โอเคไม่มีละเราข้ามเลย เดี๋ยว อ๋อ โอเคมันเหมือนเป็นวิวัฒนาการของมันหรือเปล่า อุ้ย เหมือนเป็นวิวัฒนาการของมันนะครับ ที่จะแบบ กินซากศพแล้วก็กลายร่างเนาะ ถ้าเจอตัวนี้ต้องรีบฆ่าก่อนนั่นเนาะ เพื่อเราจะได้เล่นง่ายขึ้นโอเค แต่ว่า แหมต่อยได้ด้วย มีซากศพอย่างนี้แสดงว่าต้องมีสักตัวมาใช่ไหม เสียงข้างหลังจัง โอเคนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเซฟหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพักก่อนดีกว่านะผม ไอ้เหี้ยเริ่มกลัวแล้ววะ ตอนนี้แม่งแบบหลอนหลอนมากๆเลยนะครับ โอ้ย โอ้ย กูเพิ่งคิวมาแป๊บๆเดียวเอง อ๋อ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  หนืดนานมากๆหนืดนานมากๆเนี่ย เฮ้ย อ๋อพวกนี้อ๋อนี่สามารถใช้เป็น นี่ได้ดีกว่า ถ้าผมคิดเป็นชีวิตจริงนะผมก็คงไม่กล้าทำอะไรอย่างนี้หรอก เอ้ย เออ จับไว้จับไว้เพื่อนจับไว้จับไว้ทำไมมันนานจัง แฮะ อืม มันเหมือนมันจะมาอีกไปแล้วไม่รู้ไปอยู่แล้วเว้ย โอ้ เย้ โอ้ย ทำไมมึงไม่ยิงเชือกตัวเองแล้วเอาตัวมึงเองออกมาวะมึงจะได้ไม่ต้องไปอยู่อะไรอย่างนี้เนี่ย โอ้ย ขยับแบบโคตรลำบากเลยนะตอนนี้โอ้ โอ้ยหยุดก่อน โอ้ย โอ้ย เยอะแล้วแบบมันขยับเมาส์ยากมากๆคิดว่าเราจะตายแล้วตบเกียร์เนี่ย เพราะตอนเมื่อกี้ผมมันจะขยับเมาส์มากๆไอ้ยากยากมากๆเลยเนาะถ้าเกิดแบบอยู่ใน cutscene อะแล้วมันเจอเยอะอย่างเงี้ย
What happened? I thought we lost you.
แต่เราก็รอดมาได้อะโอเคไม่เป็นไรนะ
Where am I?
How did you end up there? Hang on. This won't be the most pleasant route, but it'll get you to the Cassini Towers residential sector.
พยายาม อย่าให้กูเล่นอย่างนี้บ่อยๆ ได้ไหมเนี่ย โคตรเกลียดนะ
Damn it! Tideman has the signal again. Keep moving.
Okay.
You're very important to them, Isaac. Hold tight. I'll contact you soon.
อย่างนี้ เก็บมา แล้วก็มันจะมีตรงไหนอีกบ้างไหม เฮ้ย อีกแล้วมันไม่เก็บไม่ได้เราทิ้งกระสุนไปเลยครับแล้วเราจะเก็บตัวนี้มาดีกว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม ลืมไปแล้วว่า อันไหนมันคือกุญแจกันแน่นะครับสีฟ้าหรือว่าสีส้มเนาะ ไป เราน่าจะเก็บเคลียร์มาแล้วนะครับ เดี๋ยว เราน่าจะใกล้ถึง save แล้วมั้ง หรือเปล่า เออ save ก่อนดีกว่า ผมขอดูเวลาก่อนแป๊บนึงนะครับ ว่าเราเล่นไปถึงไหนละ 72โอเค ประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยกันนะผม ไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมกลัวจริงๆว่ะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย